ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่สอนในวันนี้
ฮ่าฮ่า เบ้อ
เป็นฮาลาล
ฮ่าฮ่า
รอเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
เขาก็ง้างเมื่อกี้เขาก็ง้าง
ตื่นเต้นเขาง้างเขาง้างเขาง้างแล้ว มันเป็นอาหารญี่ปุ่นเขาเลยง้างเขาเลยง้าง
ครับ
มันเป็นอาหารญี่ปุ่นที่เป็นฮาลาล
ฮะเดี๋ยว
มันมา ฮาลาลจริง ๆ มันเกิดจากคนคนหนึ่งชื่ออดัมไปเที่ยวญี่ปุ่น
เจออีฟ
กินอาหาร
อ๋อก็เลย
ไม่ใช่โอ้อันนี้ดีแต่อันนี้ดี
อันนี้ชอบ
ไปแล้วก็ชอบกินอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ชอบชอบเสร็จเรียบร้อยกลับมาเมืองไทยก็หาว่าร้านในเมืองไทยมันมีอาหาร ญี่ปุ่นที่เป็นฮาลาลไหมไม่มี
อ่า
หาไม่ได้หายากเหลือเกิน
โอ้ย
ตัดสินใจว่าฉันจะเปิด ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เป็นฮาลาล จริงๆนะจริงๆนะท่านแล้วเขาทำได้จริง ๆ
เดี๋ยวนะ
แล้วเขาได้ฮาลาลแล้วด้วยร้านเขา
แล้วถามหนูขอรบกวนถามคุณอาดัมนี่ก็คือเป็นอิสลามใช่ไหมครับ
อิสลามดิเขาเป็นอิสลามดิแล้วเขาชอบอ่ะเขาก็เลยคิดว่าจะมาทำท่านผู้ชมมันน่ารักมาก
อ๋อ
แล้วเขาก็เปิดร้านชื่อว่า ABUSHI ซึ่ง ABUSHI นี่แปลว่าเขาบอกนะเขาบอกว่ามันแปลว่าซามูไรแห่งเอเชียสำหรับผมผมคิดว่าเขาคือซามูไรแห่งเอเชีย
ครับ
เฮ้ยเจ๋งงี้เจ๋งเลย
จริงๆ เขาเจ๋ง วันนี้เขาจะมาสอนทำข้าวหน้าปลาดิบรวมสไปซี่ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณอดัมดำรงผลจาก ABUSHI ครับ
ครับ เฮ้ยโอ้โหพี่อดัมเจ๋งว่ะ
เก่งไหม
เจ๋งโอ้โหวิธีแบบเจ๋งเลย
เก่งไหม เราเป็นมุสลิม
ใช่ครับ
เราก็ไปญี่ปุ่น
ก็เริ่มจากตอนนั้นคือไม่มีแล้วก็เราก็ชอบไปเที่ยวพอเที่ยวเสร็จเราเห็นว่าแบบ เอ้ยมันน่าจะมีบ้างนะเพราะมันมีช่องว่างที่แบบไม่มีใครทำ
เออ
เราก็เริ่มศึกษาว่าแบบเราก็เริ่มแบบพอเราสนใจเราผมก็เลยไปโรงเรียนแต่ละที่ต่างๆพอเรียนเราก็เริ่มรู้ว่าเอ้ย จริงๆอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ฮาลาลนะ
เออ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่เขาไม่ทราบเพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของมิรินสาเกในทุกๆทุกๆซอสใช่
อ๋อ อ๋อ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 
ท่านผู้ชมเชื่อไหมร้านเขาเนี่ย อะไรที่มันไม่ใช่ฮาลาลเขามาเลยทำเองหมดเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอ่ะอย่างเช่นอะไรเมื่อกี้ผมมิลิน
อย่างตัวโชยุอย่างเงี้ยครับเราก็ต้มเองเราก็ต้องใช้ตัวที่ฮาลาลฮาลาลเนี่ยคือมันก็จะ เราก็ต้องเอามาอีกทีแล้วก็ค่อยมาต้มให้เป็นสูตรของเราเองอีกทีหนึ่งใช้ของทั่วไปไม่ได้ครับ
โชยุนี่นะ
ใช่ครับ
ใช่
เออเราไม่รู้นะเพราะว่าปกติเราเข้าใจได้ว่าถ้าฮาลาลคืออย่างอาหารทะเลโอเคเลยเป็นฮาลาลหมดแล้ว
เป็นฮาลาลหมดแล้ว
ใช่ใช่
เราอะ
แต่เราไม่ได้มองไปถึง
ซอส
น้ำซอสอ่ะ
ใช่แต่เขามองฮะเขาเป็นอิสลามเนี่ยเขาเป็นมุสลิมเขาก็มองจริงแล้วเขาก็ทำอย่างนั้นจริง ๆ เลย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ชอบอาหารญี่ปุ่น และท่านเป็นมุสลิมท่านไปร้านนี้สบายใจได้แน่นอน
แล้ว ใช่คือคนที่เคร่งโดยเฉพาะ
ก็เขาเคร่งอ่ะ
หนู มีพ่อบุญธรรมเป็นอิสลามเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
อันนี้คือถ้าอะไรที่ไม่เป็นไม่ว่าเป็นไก่เป็นเนื้ออะไรเงี้ยถ้าเป็นเขาไม่กินเลย
เพราะอย่างเนื้อเราก็เป็นเนื้อใช้เนื้อออสเตรเลียเนื้ออะไรที่มีฮาลาลอยู่แล้วครับ
อืมต้องมีฮาลากำกับ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
เวลาเนื้อของเขามีเขาก็เป็นเนื้อที่เป็นฮาลาลมาจาก
จริง
ใช่ครับใช่ครับ
ออสเตรเลียอยู่แล้ว ส่วนปลานี่ไม่ต้องนะ
ใช่ครับ
เอาปลาไม่ต้องปลาไม่ต้อง
ปลาเนี่ยแต่ของเรานี่มันสดๆหมดเลย
แต่ว่าถ้าเกิดปลาเป็นแบบปลาอย่างพวกเนี้ยครับเราเอาไปต้มซุปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะใส่พวกสาเกมิรินที่
โอ้โห
ไม่ได้
ทานไม่ได้
ซึ่งไม่ได้
โอ้โห
ใช่ครับ
เราต้องทำเองเลย
ใช่ครับ
โอ้โหละเอียด
ดูความละเอียดเด้ดูเด้แล้วอย่างนี้ถ้าท่านชอบท่านจะไม่ไปได้ไงอ่ะบอกอีกครั้งหนึ่งชื่อABUSHIอยู่ที่ไหน
จริง
เรามี2สาขาครับมีตรงที่สาขาแรกครับอยู่ตรงบางอ้อครับตรงจรัญสนิทวงศ์94ครับอีกสาขาหนึ่งจะอยู่ประชาอุทิศทุ่งครุครับอยู่ฝั่งตรงข้ามกับประชาอุทิศ69ครับ
ครับ สองสาขาเลย
ใช่ครับ
แสดงว่าต้องประสบความสำเร็จไง
ใช่ใช่
และระบบฮาลาลแล้วหน้าร้านขึ้นนะอาหารญี่ปุ่นแต่ว่ามีตาฮาลาล
ไม่งั้น เนาะ
ใช่ครับ
โอ้เท่อะ
เท่อะ
เอาอะไรวันนี้ก็จะมาสอนทำนี่ฮะข้าวหน้าปลาดิบรวมสไปซี่มาดูซิรูปร่างหน้าตามเป็นไงแล้วมันทำกันยังไงแบบฮาลาลนะท่านผู้ชมพร้อมไหมฮะข้าวหน้าปลาดิบรวมสไปซี่ครับ
ครับผม
นี่ครับนี่ร้านใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้ต้องฟังแบบว่าโอตารุครับเราเป็นสไตล์
อู้ร้านเธอ โอตารุโอตารุ
ใช่ในเมืองโอตารุครับ
เราก็ไปมาเราก็ชอบ นี่พ่อครัวเรานะ
ครับ ใช่ครับแต่
ใช่อ่ะ
อันนี้ก็เริ่มต้นเราก็ใช้มายองเนสครับมายองเนสก็คือเราจะใช้สูตรที่มันหวานน้อยครับจะได้ไม่ตัดรสชาติของพวกปลาดิบนะครับแต่เราก็ใส่ซอสพริกศรีราชาครับ
เริ่มต้น ครับ ครับ ครับ
ให้มีรสเผ็ดรสเปรี้ยวนิดนึงครับแล้วก็จะเป็นน้ำมันพริกเผาญี่ปุ่นครับ
ครับ
ครับเพื่อเพิ่มรสชาติเผ็ดรสชาติหอมเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกญี่ปุ่นนะครับเป็นพริกเจ็ดสีหรือพริกห้าสีก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำมันงาครับเติมกลิ่นเล็กน้อยนะครับ
ครับ ครับ
ให้กับตัวซอสแล้วก็น้ำตาลทรายเพื่อให้มีรสหวานขึ้นมานิดนึงครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราต้องตีทุกอย่างนะครับให้เป็นเนื้อใช่ให้น้ำมันแล้วก็มายองเนสเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน
ตีให้เข้ากัน ครับ
แล้วก็จะมาเตรียมตัววัตถุดิบของสดครับของเราก็จะเป็นแซลมอนสดจากนอร์เวย์นะครับแล้วก็ปูอัดแล้วก็ไข่หวานครับแล้วก็เติมความสดชื่นด้วยแบบพวกแตงกวาแล้วก็ใส่ทูน่าก็คืออากามิครับ
คือ ครับ อ่า
ครับแล้วก็เป็นฮามาจิครับ
ครับ
ก็จะเป็นปลาดิบรวมทั้งหลายครับแล้วก็ใส่ซอสตัวนี้แล้วก็คลุกเข้าให้เคลือบกับตัวปลาดิบใช่ครับเพื่อจะตัดเลี่ยนกับรสชาติของวัตถุดิบสดๆครับข้าวอันนี้ก็เป็นข้าวปรุงรสครับข้าวซูชิอะครับปรุงรส
นี่ ให้มันเข้ากัน อ่าฮะอ่าฮะ ครับ อ๋อ ครับอ๋อข้าวที่เราใส่น้ำส้มนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับแล้วก็เราเติมตัว texture ให้มันมีความกรอบนิดนึงครับใช้เกล็ดเทมปุระ
เกล็ด คือ อ๋อ
ใช่ครับ
ลักษณะนี้
จะได้มีทั้งหลาย texture ในหนึ่งจานแล้วก็ใส่ไข่กุ้งครับตัดรสเค็มไปนิดนึงครับ
แล้วก็ใส่ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ครับ
ข้าวหน้าปลาดิบรวมสไปซี่ครับ
โอ้โห
นี่ฮะท่านผู้ชมครับไอ้ข้าวนี่เราใช้ข้าวจริงๆป่ะข้าวญี่ปุ่นป่ะ
ใช่ครับ
ข้าวญี่ปุ่นจริงๆด้วยนะฮะ
เราก็ต้องพิถีพิถันเรื่องเวลาหุงข้าวต้องให้เป็นเม็ดแล้วเวลา
ใช่
เราตีน้ำส้มข้าวก็ต้องให้เรียงเม็ดสวยเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่อันนี้สำคัญมากอู้กว่าจะหุงข้าวเป็นไม่ใช่ง่ายนะ
ใช่ ใช่ครับ
นี่นะฮะ
แล้วอย่างน้ำส้มเราก็ต้องทำเอง
นี่ น้ำส้มก็ต้องทำเอง
ใช่ครับ
น้ำส้มก็ต้องทำเอง
<chuckles> น้ำส้มผสมข้าว
น้ำส้มต้องผสมข้าวต้องทำเองอีกด้วยนะฮะ
ใช่
ข้าวมันหุงสวยให้เรียงเม็ดนะฮะใช้หม้อแรงดันแล้วก็สุงให้หุก
ใช่ครับ
อะไรหุงให้สุกทั่ว
หุงให้สวยเรียงเม็ดใช่ครับ
ใช่นะฮะ
อืม
แล้วเวลาหุงเสร็จก็ใส่น้ำส้มซึ่งทำเองนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเหลือเชื่อ
มิลินนะเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆนะฮะ แล้วก็ยังมีซอสหมักที่เราบอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ปลานี่มันสดทุกวันไหม
ใช่ครับ ปลาเราก็จะตอนเนี้ยครับตอนเนี้ยเราผมก็เริ่มมาใช้ปลาไทยเพื่อจะแบบสนับสนุนประมงใช่ครับ
อ๋อเหรอใช้ได้เหรอ
ของไทยครับเพราะ
อ๋อ
คือตอนเนี้ยแต่ก่อนนะคืออาจจะมีกลิ่นคาวแต่ตอนเนี้ยเขาสามารถจัดการให้แบบกลิ่นคาวเนื้อใสมีการรีดเลือดด้วยใช่ใช่ครับ
คือ มันจะต้องทำอิเคจิเมะหลังจากที่ได้มาเลยครับเพื่อไม่ให้
อ๋อ
ใช่ครับ
drain ของเลือดปลาเนี่ยเข้าไปในเนื้อ
คุณทีนี้ก็
อธิบายอีกทีไหมให้คุณ
อิเคจิเมะคือสมมุติคุณได้ปลาสดขึ้นมาใช่ไหมครับก็จะมีการ
เขาต้องจัดการเรื่อง
จัดการเรื่องเลือดก็เอาลวดขออนุญาตนะแทงเข้าไปปึ๊กปึ๊กเข้าไปปึ๊บแล้วตัดท้ายเพื่อให้เลือดมันอยู่
ใช่ครับ
ไม่เข้าไปในเนื้อ
ยังไงไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าไปในเนื้อ
มันจะไม่เข้า
ก็คือไม่ข่าว
ไม่คาว
ไม่คาวเลย
ใช่ครับ
มันจะไม่ใช่
โอ้โห
เนื้อก็จะใส
แล้วก็ใช้ปลาไทยที่เราตกได้
เนื้อจะใส
ใช่ครับ
มาได้เลย
เพราะจริงๆมันเป็นเทคนิคความจริงปลามันเหมือนกันทั้งโลกอ่ะ
ใช่ก็
ใช่ฮะ
แต่ญี่ปุ่นเขาทำให้มันไม่คาวได้เพราะเขาใช้เทคนิคนี้
เขาใช้อิเคจิเมะอัน
ใช่
ใช่ไหมครับ
นี้แหละ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็แบบว่าจะเลยมาใช้ปลาไทยเพื่อจะได้สนับสนุนแล้วก็ทำปลาไทยให้แบบ มีเทียบเท่าญี่ปุ่นได้อะไรเงี้ย
เผ็ด
เชิญ
มีรสเผ็ดตัวข้าวเอาไปกินข้าวเปล่าๆเขาก่อนนะครับเม็ดกลมสวยป้อมดีมากเลยรสชาติข้าว
ไม่เป็นสองลอง ไม่
ใส่มิรินกำลังดี
ไม่ไปลอง
ไม่เป็นลอง
เลยแต่ว่า
อันนี้
เหรอ
อันเนี้ย
วาซาบิโชยุ
พอกินในภาพรวมของข้าวหน้าปลาดิบรสสไปซี่ก็ตามชื่อมันจะมีความเผ็ด มาเบาๆหอมๆ
เผ็ดนิดเดียวเอง
แต่ไอตัวเกล็ดที่เขาทอดกรอบและโรยไว้อันนี้มันคือความสนุก ขึ้นมา หัวนี้ดีดีดี
แล้วก็ไข่กุ้งนิดนึงเพื่อจะได้มีรสเค็มหน่อยๆครับ
แล้วก็แตงกวาใส่ไปมันเติมความสดชื่นเข้ามาทั้งหมดเนื้อปลาไม่คาวเลย work ครับ
คุณผู้ชม
อ๋อบ้านนี้เขาต้องเติม
วาซาบิสดนะครับ
วาซาบิ ข้าวดีอ่ะ
คุณโกะเชิญครับ
เงียบเลยทีนี้
เอาว่าคุณผู้ชมคือแบบ
อดัมบอก
มีแต่เสียงเคี้ยว
เงียบเลยอ่ะ
อดัมเครียดแล้วอดัมบอกเงียบเลย
พี่อดัมไอ้ที่โปรยตรงทอดข้างบนนี่คืออะไรเกล็ดนม
คือเกล็ดของเทมปุระครับเวลาบางทีเวลาเขาใช้ทอดกับพวกกุ้งเทมปุระอะไรเงี้ยครับเราก็เอามาใช้กับตรงนี้เพื่อจะแบบ
เกล็ดเทมปุระ มันได้ใกล้
โอ้โหสนุก
ให้มี texture ใช่ครับ
คุณผู้ชม คือถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็กินได้ครับไม่ได้เผ็ดอะไรมากมายเลยไม่เผ็ดเลยแต่ว่าสำหรับผู้ใหญ่นะฮะหรือว่าอย่างอาแล้วก็หนูเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าทุกคำมีวาซาบิเข้าไปด้วยนะคุณผู้ชม
ถึงตาย
ฟินมากคุณผู้ชมบอกเลยว่า เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีฮาลาลต้องสนับสนุนครับ บอกเลยว่าข้าวหน้าปลาดิบรวมสไปซี่ของร้าน อะไรนะ
อาบูชิ
อาบูชิครับ
ABUSHI ทุกคนรู้ไหม รับไปเลยครับ10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม อร่อยจริง
ผมโทษอดัมผมอยากรู้ต่อสมมุติว่าอันเนี้ยคุณแม่เขาจะทานเนี้ยเราทำ
ครับ
burn สุก
เนาะ
อ๋อได้ครับได้ครับผู้ใหญ่เขาก็จะมันก็จะเปลี่ยนนิดนึงแต่ผมว่าถ้าคนที่ชอบเขาก็ทานได้เพราะว่าปลาแซลมอนจะมีความมันอยู่ในตัวเรา
รสชาติมันจะเปลี่ยนไหม
burn ให้สุกมันก็ยังไม่แห้งครับยังนะ
คือบอกได้เลยว่ามันเหลือเชื่อ
จริงครับ
นี่ขนาดผมกินตรงนี้มันข้าวเย็นนะ
ครับ
มันไม่ได้ข้าวร้อนๆเหมือนกินที่ร้านเขานะ
ขออนุญาตครับคนอามขออนุญาตครับ
ครับผม
คือถ้ากินที่ร้านเขามันจะร้อนๆมันจะอร่อยขนาดไหน
เด็ดหนูบอกเลยเด็ดมาก
และไอ้เกรวี่ของเขาเนี่ยคือไอ้น้ำซอสที่เขาทำน้ำราดเขาเนี่ยมันพอดีเป๊ะๆจริงๆอร่อยมากๆ
น้ำราดซอสที่เขาปรุงอ่ะ ใช่
ตัดเลี่ยนปลาอะไรเงี้ยครับ
น้ำซอสเขานะคุณผู้ชมพอกินแล้วไล่ความรู้สึกช้าๆนะเขาไม่มายุ่งกับตัวเนื้อปลาเลยเนื้อปลายังอยู่ในรสชาติของเนื้อปลาความสดยังรับสัมผัสได้และซอสที่เขาใส่เข้าไปมันทำให้ความกลมกล่อมของข้าวที่มันหวานแล้วก็มีความเปรี้ยวของน้ำส้มมิรินมันกลมกล่อมมาก
จริง
น่าเกลียดโอ้น่าเกลียดอย่า
อะไรอ่ะ
ตายละ
เราเห็นนะ
นี่
น่าเกลียดมากเลยอ่ะน่าเกลียดมากเลย
อย่าโก้ไม่เอามันน่าเกลียด โก้
แค่ 8คำเองครับ
อ่าน่า
โอ้โหมันน่าเกลียดจริงอ่ะ
จริง
ฝากคุณผู้ชมครับนี่คือABUSHI นี่คือร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีเครื่องหมายฮาลาล
ครับ
และนี่คือร้านอาหารญี่ปุ่นที่พี่น้อง ชาวมุสลิมทานได้เลยเพราะว่าเขาคุมวัตถุดิบทั้งหมดเลยมี2
ใช่ครับ ทุกกลุ่มลูกค้าใช่ครับ
สาขานะครับ
ครับ
เด็ดเลย เงียบเลยทีนี้ เงียบเลย อร่อย
กล้องช่วยจับเชฟสองคนนั้นด้วยครับ คือสองคนนี้เป็นคนทำด้วย
ใช่ครับ
ฝีมือจริง ฝีมือนี่มุสลิมทั้งคู่
ก็
หรือคนหนึ่งมุสลิมคนหนึ่งไม่ใช่
คือส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนเลือกวัตถุดิบขึ้นซอสอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าเป็นต้องใช้อะไรอะไรยังไงใช่ครับ
แต่เขาเป็นคนปรุง
นะฮะ
เชฟเป็นคนให้น้ำหนักของรสชาติอาหาร
ใช่ใช่ครับ
เอ๊ะ
เราก็ใช้เวลานานนะครับ5-6 ปีก็จะ
เก่งมาก
เฮ้ยผมสงสัยอันเนี้ย
อันไหนฮะ
เนี่ยที่เป็นเนื้อเนี่ย
อันนั้นเป็นเนื้อครับเนื้อลูกเต๋าครับ
เหรอ
ใช่
ลอง
โอ้
เปล่า
ชิมดูครับ
ใช่เปล่าลองนี้
ถามจริง
ใช่ไหม
เป็นเนื้อครับ
มันโอเคไหม
เนื้อไหม
อย่างอันนี้
อร่อย
เนื้อเหรอ
จะเป็นอัน
พูดจริงอ่ะ
นี่ขนาดเย็นนะ
ไหนลองดิ
นี้จะเป็น
เฮ้ยหนูไม่เชื่อหรอกหนูไม่เคยเชื่อใครง่ายคุณผู้ชม
ไม่เชื่อเหรอ
ลองชิมอันนี้ครับเป็นซูวีประมาณ6 ชั่วโมงครับ
เฮ้ยนี่ซูวีเหรอ
โอ้โห
ใช่ครับ
โอ้โห
เฮ้ยตอนแรกก็ไม่แตะเลยนะมาซูวงซูวีดูดิ
ตายแล้ว
โอ
เนื้อออสเต้รเลีย
นุ่มตามที่บอกแหมถ้ามาตอนกระทะร้อนนี่มันร้อนนะThe best
ฟินฟิน
ผมก็หิวตามมันตอนนี้
เฮ้ยอดัมนี่เป็นเจ้าของร้านนะมาหิวเหรอ วันนี้เราขอขอบคุณคุณอดัมขอขอบคุณABUSHI
ครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอด
โอ้เจ๋ง
เอาเป็นว่า มันเจ๋งจริงนะท่านผู้ชม
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
เจ๋งเจ๋งและยิ่งมีฮาลาลแบบนี้สบายใจขึ้นไม่รู้
โอ้โห
ใช่
ร้อยเท่าพันทวี ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม
ครับ
เวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าไปราชบุรีแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
รสมันถึงใจเหลือเกิน
ห้ามพลาดเลยคุณผู้ชมห้ามพลาด
ดุเดือดมากอะรสชาติก็มากอะดุเดือดแบบ
ดุเดือดจริงๆรสชาติอร่อยอร่อยจริงๆฮะ
แนะนำได้ไม่อายปาก
มันสุดยอดจริงๆมันสุดยอดจริงๆ เต้าหวยน้ำขิงครับ
ชอบคนชอบกินน้ำขิงอ่ะบอกเลยว่าสวรรค์
งานที่เธอทำทั้งหมดที่เนี่ยทำด้วยใจจริงๆ
มันเด้งมากในตัวเขานะมันนุ่มละมุนลิ้นมาก
เราไปทำถั่วเหลืองงอกเหมือนข้าวกล้องงอก
ครัวคุณต๋อย